ในเรื่องราวของแอนิเมชันตำนานจอมยุทธภูตถังซานตอนที่ สองร้อยห้าสิบสาม หลังจากถังซานใช้น้ำตากวนอิมโจมตีเชนเล่นเซียเขาได้เวลาหลบหนีสามวันเชนเล่นเซียได้รับบาดเจ็บที่หน้าอกด้านซ้ายโดนแทงทะลุหัวใจเธอใช้เวลาสามวันเต็มในการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บเปลี่ยนรูปร่างของหัวใจหลังจากผ่านไปสามวันเชนเล่นเซียก็ฟื้นฟูหัวใจได้สำเร็จและเธอเริ่มไล่ล่าถังซานเพื่อสังหารถังซานในครั้งนี้เชนเล่นเซียสวมชุดเกราะทูตสวรรค์เร่งพลังการบินจนถึงขีดสุดแม้แต่ถังซานก็หนีไปได้สามวันในไม่ช้าก็ถูกเชนเล่นเสียจับได้ถังซานดิ่งลงสู่พื้นดินโดยตรงเขาหนีลงมาเพื่อหลีกเลี่ยงการไล่ล่าของเชนเล่นเซียแต่ถังซานยังไม่สามารถหลบหนีการไล่ล่าของเชนเล่นเซียในที่สุดดวงจิตของท่านเทพสมุทรก็ปรากฏตัวขึ้นและช่วยถังซานและคราวนี้ถังซานก็รอดแต่หัวใจของเทพสมุทรของเขาก็แตกสลายเช่นกันสูญเสียหัวใจของเทพสมุทรถังซานอาจไม่สามารถสืบทอดการเป็นเทพของเทพสมุทรได้อย่างสมบูรณ์เชียนเล่นเซียหลังจากฟื้นฟูหัวใจหลังจากเวลาผ่านไปสามวันเธอสวมชุดเกราะทูตสวรรค์ดาบศักดิ์สิทธิ์ทูตสวรรค์ถืออยู่ในมือของเธอในเวลานี้เชียนเล่นเซียเป็นเทพทูตสวรรค์ที่แท้จริงความแข็งแกร่งของเธอเหนือกว่าเมื่อก่อนมากชุดเกราะทูตสวรรค์คือกระดูกวิญญาณของเผ่าทูตสวรรค์ทั้งหกชิ้นวิวัฒนาการในหมู่พวกเขานั้นมีพลังอันยิ่งใหญ่ของเทพทูตสวรรค์ทำให้ความแข็งแกร่งของเชียนเล่นเสียเพิ่มขึ้นอย่างมากจะเห็นได้ว่าเชียนเล่นเสียมีความมุ่งมั่นที่จะฆ่าถังซานในครั้งนี้เพราะเชียนเล่นเสียรู้สึกถึงความแข็งแกร่งของถังซานคนปัจจุบันไม่ใช่ว่าเชียนเล่นเสียจะสามารถควบคุมถังซานได้ถ้าเธอไม่ฆ่าถังซานเร็วๆนี้ถังซานจะกลายเป็นศัตรูตัวฉกาจของจักรวรรดิวิญญาณยุทธอย่างแน่นอนถ้าถังซานกลายเป็นเทพสมุทรเธอเกรงว่าเขาจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเธอตอนนี้ถังซานยากที่จะพัวพันหลังจากถังซานหลบหนีหลังจากผ่านไปสามวันเขาได้หลบหนีออกจากป่าซิงโตไม่ไกลจากทะเลและอาการบาดเจ็บของถังซานก็หายดีเช่นกันและในขั้นตอนนี้ถังซานพบว่าพลังวิญญาณของเขาเกินระดับ เก้าสิบหก ถึงอย่างนั้นถังซานยังคงไม่สามารถหลบหนีจากการตามล่าของเชียนเล่นเซียเทพทูตสวรรค์เป็นที่รู้จักกันในนามของท้องฟ้าที่มีพลังที่แข็งแกร่งเมื่ออยู่บนท้องฟ้าความเร็วในการบินของเธอในอากาศเร็วมากใช้เวลาไม่นานในการติดตามถังซานถังซานรู้ว่าเชียนเล่นเซียมีความแข็งแกร่งมากในอากาศถังซานจึงเจาะลงไปที่พื้นดินโดยตรงเชียนเล่นเซียมีความแข็งแกร่งในอากาศแต่ทั้งในทะเล และบนพื้นดิน ความแข็งแกร่งของเธอจะถูกจำกัด และถังซานอาศัยความสามารถในการควบคุมแรงโน้มถ่วงของวานอนยักษ์ไททัน เขาสามารถเจาะลงบนพื้นดินได้อย่างอิสระ และถังซานยังใช้ทักษะวิญญาณของจักรพรรดิเงินคาม ปล่อยให้ตัวเองหนีไป เชียนเล่นเซียถูกจำกัดความสามารถโดยเฉพาะการต่อสู้ใต้ดิน แต่เธอใช้วิธีที่โหดร้ายมากที่สุด ใช้พลังจากดวงอาทิตย์เผาโลกโดยตรง เผาพื้นที่ใกล้เคียง ให้เป็นเถ้าถ่าน เพื่อไล่ล่าถังซาน ถังซานยังคงหลบหนีต่อไป จนเกือบถึงชายหาด ตราบใดที่เขาไปถึงชายทะเล ถังซานสามารถหลบหนีการไล่ล่าของเชียนเล่นเสียได้ แต่ในที่สุดเชียนเล่นเสียก็ตามทันถังซาน และหลังจากการต่อสู้กันอีกครั้ง ถังซานได้รับบาดเจ็บสาหัส เมื่อถังซานรู้สึกหมดหวัง เทพสมุทรก็มาถึง ดวงจิตของเทพสมุทรเคยช่วยถังซานในช่วงเวลาวิกฤต ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่จะช่วยถังซาน ดวงจิตเทพที่อยู่บนโลกหมดสิ้นแล้ว เขาสามารถพึ่งพาถังซานได้ในอนาคตเท่านั้น เมื่อดวงจิตของเทพสมุทรได้แตกสลายไป แต่ในเวลานี้ถังซานตกใจมาก เขาเห็นว่าหัวใจของเทพสมุทรบนตีศูนย์เทพสมุทรหายไปแล้ว ถึงการปรากฏขึ้นบนตีศูนย์ของเทพสมุทร แม้ว่าตีศูนย์ไม่มีหัวใจของเทพสมุทร แต่พลังอันศักดิ์สิทธิ์ของตีศูนย์จะไม่เปลี่ยนแปลง แม้ว่าน้ำหนักจะไม่เปลี่ยนแปลงก็ตาม แต่ตีศูนย์เทพสมุทรได้สูญเสียจิตวิญญาณของเทพสมุทรไปแล้ว ตีศูนย์เทพสมุทรก็ดูเหมือนอาวุธธรรมดา อย่างไรก็ตาม ถังซานยังไม่รู้ว่าหัวใจของเทพสมุทรจะหาได้จากที่ไหน และถังซานจะไม่สามารถสืบทอดเทพสมุทรได้อีกต่อไป ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ